ทำไมฝรั่งไม่ให้ลูกใส่หน้ากาก ก็อย่างเช่นที่เยอรมันทั้งช่วงเวลาโควิดเขาไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่าหกขวบใส่หน้ากากเลย ส่วนใหญ่เพราะเจ็ดข้อดังนี้ หนึ่ง เด็กๆเป็นโควิดอาการหนักน้อยมาก สอง ใส่หน้ากากทำให้การหายใจยากขึ้น ยิ่งสำหรับเด็กที่ปอดยังเล็กอยู่ ถ้าใส่หน้ากากทุกวันทั้งวันเสี่ยงที่มีผลกระทบกับการพัฒนาของเด็ก ก็อย่างเช่นกับระบบการหายใจ สาม การสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในหน้ากากก็เป็นก๊าซที่เราหายใจออก แต่ไม่ควรหายใจเข้าไป สี่ ใส่หน้ากากทำให้เด็กไม่เห็นหน้าของคนอื่น มันไม่ดีเพราะเด็กต้องเห็นหน้าของคนอื่น เพื่อเรียนรู้การสื่อสารทางสีหน้าด้วย และเพื่อจำหน้าของคนอื่นได้ด้วย ห้า ใส่หน้ากากนานๆ เด็กบางคนมีอาการเหมือนเป็นภูมิแพ้ คันคอ เจ็บคอ อาการเหมือนเป็นหวัด หก ฝรั่งหลายคนเชื่อว่าใส่หน้ากากนานๆไม่ดีสำหรับการพัฒนาของระบบภูมิคุ้มกัน เพราะเด็กต้องเจอเชื้อโรคบ้าง ต้องไม่สบายบ้าง เพื่อระบบภูมิคุ้มกันพัฒนาอย่างดี เพื่อแข็งแรงตอนโต เจ็ด เขาสงสารลูก พี่น้องคิดยังไงกับเรื่องนี้